การเช็คเด็กหลับหรือไม่หลับก่อนหน้านี้มันมีคอนเทนต์หนึ่งที่คุณแม่เขาเหมือนพาลูกไปเที่ยวอ่ะแล้วลูกหลับอยู่บนไหล่แล้วเขาก็เลยอัดคลิปแล้วทำเป็นพูดแบบลูกนี่ถ้าเด็กหลับจริงนะเวลายกมือไว้นะมือจะค้างถ้าหลับนิ่งๆนะมือจะค้างอย่างนี้
อืมๆ อา
เขาเลยยกมือขึ้นมาเด็กไม่ได้หลับไงแต่ได้ยิน
ก็เลยมือค้าง
พอแม่ปล่อยมือก็ค้าง
<chuckles>
อ้าวหลังจากคลิปนั้นคนเลยทำคอนเทนต์นี้ตามกันเยอะมากเหมือนกับที่นี่โรงเรียน
อืม
มันจะมีช่วงเด็กนอนกลางวันใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะเช็คว่าเด็กหลับหรือไม่หลับเขาก็เลยพูดไป จริงถ้าเด็กคนไหนหลับจริงๆนะมือข้างซ้ายจะยกขึ้นมาเด็กหลับจริงมือยกตามที่ครูบอก <laughs> ทีนี้เลยเป็นคลิปน่ารักน่ารักคลิปนี้เราไปดูกันค่ะ
นักเรียนคนไหนที่หลับจริงเนี่ยนะ มือเขาเนี่ยนะ มือเขาจะอยู่ที่พื้น แต่บางครั้งมือเขาก็จะลอยอยู่บนอากาศ บางครั้งเขาก็จะมือเขาก็จะขึ้นสองมือเลย
หลับจริงไม่จริงอย่างเงี้ยพี่มิว
เอ็นดูดูเหมือนโดนสะกดจิตยังไงไม่รู้ <chuckles>
เด็กอะบางทีบางคนง่วงก็หลับเด็กนอนกลางวันนะบางคนก็ไม่หลับจริงๆแต่มันเป็นเวลาที่ต้องนอนไงเหมือนโดนบังคับอะครูก็เลยแกล้งซะเลยไม่ยอมหลับใช่ไหมอัดคลิปซะเลยเด็กที่เขานอนหลับจริงๆอะบางทีมือเขาจำได้ไหมประโยคแรกบางทีมือเขา
เออ ยังไม่ได้บอกให้ยกัเลย
ย ง <laughs> อันแรกขึ้นแล้วครูก็ขำมือเขาจะอยู่ตรงพื้นอ้าวไม่ได้ยกหรอลงก่อน
<laughs> ยกแล้ว เอาลงเลย <laughs>
น่ารักมากโอ้ยตายแล้วมีหยุดแกล้งเลยนะบอกว่าถ้าหลับจริงๆสนิทสนิทบางทีมือก็ขึ้นสองมือเขาก็ขึ้นตามจริงๆด้วยถ้าบอกเป็นไวรัลมากๆเลยนะคะมีคนดูถึง 5.4 ล้านวิวค่ะ
โอ้โฮ
คนคอมเมนต์เพียบเลยคุณผู้ชมบอกว่ายังไม่ทันพูดเลยหนูทำไปก่อนแล้วลูก มีคนคอมเมนต์บอกว่าแล้วตั้งใจฟังซะด้วยนะ หลับจริงๆค่ะเพราะเป็นไปตามที่ครูบอกทุกอย่างเลย บางคนบอกมียกก่อนสั่งด้วยเตรียมพร้อมมากก็บอกดีนะครูไม่สั่งให้ยกขาด้วย ถ้าครูสั่งแล้วเด็กที่หลับจริงนะบางทีบางคนตัวลอยขึ้นมานะงงเลยนะเด็ก
<laughs> จะหลับยังไง
<laughs> ขึ้นยังไง
<chuckles>
อุ้ยเอาเราไปแกล้งลูกมั้งดีกว่า
เออลองดูสิ
แต่ยากอะลูกหลับง่ายอะ
ถ่ายคลิปอะ
ถ่ายคลิป
เนาะๆลองดู
แต่ลูกชมพู่มีพีคกว่านั้นก็คือเขาให้หลับกลางวันกัน
อืม
ลูกผู้ไม่หลับแต่เป็นหน้าที่ดูต้นทางให้เพื่อน
อ๋อเหรอ
วิ่งไปดูคอยดูที่ประตูแล้วพอคุณครูมา
ว่าครูมายัง
คุณครูมาคุณครูมาคุณครูมา ลงไปนอน
<chuckles>
อันนี้เพื่อนในห้องเล่าให้ฟัง
อ๋อ
แอบดูต้นทาง
เออบางทีก็ไม่ง่วงนี่เนาะแล้วจะหลับได้ยังไง <laughs>
มีสองแบบเด็กน้อยเนี่ยมีสองแบบในฐานะที่เป็นแม่คนนะเป็นลูกก็จะมีประสบการณ์ง่วงก่อนเวลา
เออ อื
กลับถึงเวลานอนไม่นอน
อืม
ง่วงก่อนเวลาคือบางทีก่อนวันมาโรงเรียนนอนดึกไปนิดนึงถึงเวลาลงมาทำกิจกรรมอะไรก็จะมีแบบยังไม่ถึงเวลานอนแต่ไปละสับประงก
แต่พอเวลาให้นอนจริงๆนอนไม่หลับแล้ว
ไม่หลับ
อืม
หรือบางทีก็ถึงเวลาหลับก็ไม่ยอมนอนอย่างเงี้ย
อืมอ่ะน่ารักดี
ย้อนไปสมัยตอนเรียนเรามีนอนกลางวันนะเนาะ
ใช่
ดีเนาะ
แฮปปี้มาก